วรภัค ธันยาวงษ์ เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด การศึกษา ปริญญาตรีสาขาวิทยาการจัดการและระบบคอมพิวเตอร์จากรัฐโอคลาโฮสหรัฐอเมริกา ปริญญาโท เอ็ม บี เอ สาขาการเงินจากเมืองแคนซัสซิตี้รัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกา ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เส้นทางอาชีพ เริ่มงานในวงการการเงิน ธนาคารมีประสบการณ์ทั้งในและต่างประเทศเช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านลิสซิ่งที่ ดี บี เอ็ม ประเทศไทย กรรมการผู้จัดการใหญ่ Bank of America สาขาประเทศไทย กรรมการผู้จัดการ Deutsche Bank สาขาประเทศไทย กรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ เจ พี Morgan รองผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ จากนั้นได้ดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ตั้งแต่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การเข้ารับตำแหน่งทางการเมือง วันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง อย่างไรก็ตามวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลาออกจากตำแหน่ง โดยระบุเหตุผลว่าเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อรัฐบาลหลังมีการกล่าวพาดพิงถึงการเชื่อมโยงกับขบวนการสแกมเมอร์